จริงๆ ปีนี้เป็นปีที่ ปีที่สามที่ผมได้ เขาเรียกว่า Happy Birthday น้องชายผมนะฮะก็ยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่า ไม่ว่ามึงจะอายุเท่าไหร่ กูจะรักมึงไปอย่างนี้ตลอดเรื่อยๆไอ้น้องชาย เอาพร้อมกัน Happy birthday to you ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่